นี้เป็นวันที่19ธันวาคมพุทธศักราช2567ที่ข้าพเจ้านางลำใยห,หอมดวงขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นทัพพุทธทบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อ ในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอต่อไปความเพียร3ามบทที่1ถึงห้า มันตาจักวาเวสุอัตตาคัดฉันตุเทวตาสัตทม,มังมุนิลาชัสสุนันตุสักขะโมกขทงังสักเคกาเมจะจเปรูคิริสิรทธะทะ,ะระธะเดจันทะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวนะขะหะเนเคหะ วัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชะละถะระวิสะเมยขะคันทัพพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวะระจะนางสาธาโวเมสุนันตุธรรมะสวนะกาโลอยม,มัทันตาธรรมัสวะนักโลอยมัทันตาธรรมะสวนะ กาโรอัยยมวัชันตาบทสวดนมัสการนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะภะคะวะโตุลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตุลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตุลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ tuti tamang seenngka Jami tutik tuti sangangkan seenngka jami tadi yang pi putdang serrenangka jami tadi yang pi tamang seenngka jami tutik yang pi sangangkan seenngka Jami tadi yang pi putdang sengka Jami tadi yang pi tamang sengka Jami tadi บทสวดจริยะกิจะบทสวดสัจะกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทธเมสรนังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสพัพพะธานัตถิเมสรนังอัญญธรรมโมมสรนังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสพัพพะธา นัตถิเมสรนังอันยังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธามหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมะหาตาภิกขุสัง สังคาเนสังคะสังเคนะสิทธิงสัตทิงปัญจะมัตเตหิพิกขสเตหิสัพเพเทเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกากะทาตุหิเทวตาเยปุเยณะสันนิปติตาโหติพระขวันตังสัทสัทนายะพิกขาพิกขุสังคันจะ อัทาโคจะตุนังสุธาวาสะกาลิกายิกานาังเทวานังเอตะทธโหสุงอะยังโขพระควาสกเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวนเนมหามหาตาภิกขุขสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพพะเหวะ 阿拉หันเตหิทาัสาหิจะโลกัาตุหิเอเอวะตาเยปุยเยนะสันนิปะตะตา,ตาหนติพะคขวันตังสัทธนายะพิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะพะควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาพัคขวโตวสันติเกปัญเจกะคาถา อาเสย,ยามาติอัฏโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะภาละวาปุริโสสามินชิตังวาพาหังปะสาเลยยะปะปะสาลิตังวาพาหังสัม,มิตรเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเสทเวสุ อันทะลาหิตาภควโตพุตปุระโตปาตุระหังสุอัทาโคตาเทวตาภวันตังอภิวาเทตาวาเอกะมันตังอัดถังสุเอกะมันตังทิตะโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโย ปะวะนัสมิงเทวะกายาสมาคตาอาคะตัมหิตตัมหะอิมังธรรมะสมะยังทักขิตาเยว,วะอัปราชิตะสังคันติอัทโคอัป,ปลาเทวตาภะควโตวสันติเกียอิมังคาถังอาภาสิตัตตะพิกขโวสมาทะหังสูง อิตาหัตตาโนอุชุกะมะกังสุสาระธีวะเนตานิคาเหตาวาอินทิอินดิยานิลัขันติปัตถิตาติอัทธาโคปะอัปปลาเทวตาพระขวโตสันติเกียอิมังคาถังอภาสิเฉตาวาขีลังเฉตาวาปรีคังอินทะขีลัง โอหัจจะมะเนชาตเตจะลันติสุทาวิมะลาจักขุขตะจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัโคอัปปลาเทวตาอัภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกกิพุทธังสรนังขาตาเสนาเตขมิตรสันติอะ อปายะหูมิงปะหายะมานุษสังเทหังเทวกายาปุลิปูเรสันตีติอัทโขภคะวาภิกขูอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหตุ ตถาคตังทัศนคา,ายะภิกขุสังคันจะเยะปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอารหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภควาตานังภควันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปะติตาเอเหสุง เสยะถาปิไมหังเอตะละหิเยปิยเยปิเตพิขเวพระวัดสันติอานาคตะมัทนานังอละหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภักขวานตานังเอตะ ปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพรวิตสันติเฉยยาถาปิไมหังเอตาเอตะละหิอากิขิตสามิพิกขเวเทวกายญานางนามานิกิตตะยิตสามิ พิกเวเทวกายานังนามานิเทริสาเทริสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมณนาสิกะโลถะทาสิปิสสามีติเอวัมพันเตติโหเตพิกขูพักข,ข,ขวะ ตาโตปัจจันโสสุงภควาเอตะทะโวจะสิโลกะมะนุกัดสามิยัตถภุมมาตาทัตสิตาเยสิตาคิริขับพลังพระหัตพระหิตตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหัง สาภิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสาส,าสุทธาวิปัสันนัมมานัมะมนาวินลาพิโยปัญจะสเตย,ยัตตวาจะวเนอากาปิละวัฏทะเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาลเนละเตเทวะ กายาภิกันตาเตวิชานาถภิขเวเกเต,เตจะาตับปะมะกะลุงสัตวาพุทธศาสาระนังเตสมปาตุละหุยานังอมามนุษสานะทัศสนังอเปเกสะสตะมัทธขุงสหัสสังอัสตสตลิงสต,ตังเอเกสหัสสานัง อามะานุสานะมัททลุกสงอเปเกนันตมัดทักขุงทิสาสภาผู้ดาละหุงสัตตันจะสัพพังอภิยาอภิญาาาญายะปววิกิตตนะแกคุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาลเนลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาเตวิชานาถะพิขาโว เยโวหังกิตตะยิตสามิสามิชาสูหิคิลาหิอนุปุตภโสสัตตะสหัสสาวะยักขาอุมมากาปิละวัฏฐวาอิที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกขุนังสมิตติงวะนังสัต สะสหัสสาเหมะวตาย an ักขานานตะวันนิโนอิที่มันตัวชุติมันตัววันนาวันตัวยัสัจสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิตติงวานางสาตาขีลาติสหัสสยักขานานัตะวันนิโนอิที่มันตัวชุติมันตัววันนาวันตัวยัสัจสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิตติงวานาง อิจเตโสภัสสะสหัตสายกขานานตวันนิโนอิที่มันตัวชุติมันตัววันนาวันตัวยัสัจสีโนโมทานาอภิการมุงขุภิขุนางสมิติงวะนางเวศามิตตาปัญจะสตายกขานานัตวันนิโนอิที่มันตัวชุติมันตัววันนาวันตัวยัสัจสีโนโมทานาอภิกามุงภิขุนางสมิติงวะนางกุมพิโลลาชะ คหิโกเวปุลัสสนิเวสนังพิโยนังสะตะสหัสสังยักขานังปะลิลุปปาสติกุมพิโลราชะคะหิโกสาปาคะสมิตติงวะนังปุลิมันจะทิสังราชาทัตตะรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัย์สิโส ปุตตาปิปุตตาปิ <c oughs> ตัดสะมหาโวอินทามานามหัพลาอิที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสั์สิโนโมทามานาภิกามุงพิกขูนังสมิตติงวะนังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโหตับปัสสาสติกุมพันธานังอะ ทิปติมหาราชายสัจจิโสปุปตาปิตัสะมหโวอินทามานามัจพลาอินทา,นามามัพลาอีที่มันตัวชุดติมันตัวมหพลาอิทิมันตัวชุดติมันตัววันนาวันโต,นตยสัจิโนโมทา,มานาอภิกามงพิขูนังสมิติงว่านังปัจชิมมันจะที่สังราชา <ยะ S 1> วิร <ยะ S 1> ูปะ วิรูปรโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายส,สัตติโสปุตตปิตัสสะมหาโออินทะอินทนามามหาพลาอิทีมันตชุติมันตว,วันนาวันตยัศสรรโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิตติงวะนัง อุตตะลันจะที่สังราชากุเวโลตับปะสาสติยักขานางอธิปติมหาราชายัศศิโสอุตตาปีสัตตสะมหาโวอินทามนามามหาพลาอิทิมัตโตชุติวันโตววนาวันโตัวยศสิโนโมทมมานาอภิกามุงพิขูนางสมิตติงวานางปุริมะทิสังทัตตะลัทโถทักขิเนนะวิรุตหกโก ปัชิเมนะวิลูปะโขกุเวโลอุตตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาท <c oughs> ัตทันละมานาอัดฐังสุวเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายา กูเกียนทุเวเกียนทุวิทูจะวิทูโตสหะจันทโนกามะเศรษฐโจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอโอปะมันโยจะเทวะสูโตจะมาตาลิจิตเสนโนจะคันทับโพนโพราชาชโนโสโพอาคูปัญจะ สิขโคเจวะติมพลลูสุริยะวัชาสาเอเตจันเยจจราชาโนคันทัพพาคันทัพพาสหลาชุกพิโมทมานาอภิกามงพิขูนางสมิตติงวะนางอาฐาคูณภาษานาคาเวศเวสาลาสหตัดตันชากา กัมพลัสตตะลาอาคูปายาคาสหา,าติพิยามุนา,า,ตาทตะลัตเถจาอาคูนาคายสัติโนะเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิตติงวะนังเยนาค yeah. ลาเชสหาสาหัาลันติทิพ พาทิลาปักขีวิสุทธะจักขูเวหะเวหายาสาเตวานะมัชฌปต,ตาจิลาสุปันนาอิติเตสะนามังอพยันตะทานาครา,าชานะมาสิสุปันนาโตเข <c oughs> มะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปัตตหายันตานาคาสุปันนาสารณมัตกังสุพุทธังคิตาวัชิรหัตเทระสุสมุทังอนุสลาสิตาภาวัตพาตาโลภาสะวันเสเตอิทิมัตโยยัสสิโนกันละกัญชามหาพิสมาอ,อสุลาธานาะ เวคสาเวปจิตติสุกินสุกิตติจะปะหาลาโทนมมกีสหสหสุตันจะพระลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามะมักาสันในหิตวามพระลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สัม,มโยคธานินพันธัทนเตภิขูนางสมิตริงวะนางอาปาจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาคมุงวาลุนาวาปลุนาวารุนาเทวาโสโมจะยัสะสาสหเมตตากะลุนากายิกาอาคูเทวายัสะสิโนทัเสเตทัศธา กายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตว,วันนาวันโตยะสัจิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางเวนทูจะเท е วาสหารีจะอาศมาจะทุเวยมาจันทัสูปนิสาเท е วาจันทะมาคูปุรักขิตาสุริยัต สูปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรักขิตานักขัตานิปุรักขิตาวาอาโคมันทะพระลาหากาวัสูนังวาสโวเศโถสกกาปาคปุรินทัทโธทัทททสเต,เตทัศธากายา สัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมัตัวชุติวันโตัววันนาะวันนว,วันตยะสัววตสิโนโมธมานาอภิกามุงพิขูนังสมิตติงวะนังอาถคูสหภูเทว,วาชะละมัตขิสิกาลิวะอาริฏฐา,าจะโลชาจะอุมมาปุพระ นิภาสิโนวารุณาสหะธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัสเตทัศธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุตติวันโตววันนาวันตัวยะสัตสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิตติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุสสุตตมาทิขิทธาปทูชิกาอาคูอาคูปโนปะธาปทูชิกาอาทาโคหาลโยเทวาเยจะโลหิตตาวาชิโนปะ ปารคามหาปารคาอาคูเทวายาัสสิโนทัตเสเตทัตสธากายาสพเพมานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติวันตวันนาวันตัวยัสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิตติงวันนงสุกาการะลมหาอารุณาคาคูเวคานัสาสหาโอทาตะไครหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนา ส,สัทธาสัทธมัตตาหาละคาชาหาละคาชามิศกาจะยะสัสสิโนทนายังอาโคปชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทัเสเตทะสัทธากายาสาเพนานัตตวันนินโนอิที่ันโตัชุติััโตวันยายนันโตัวย,ะย,ะยะสัสสิโน โมทมานาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงวานังเขมิยาดุสิตายามากัตถกาจะยัสสิโนลัมพิตะกาลามะเฉถาชโชตินามาจะอาสาวาอาสาวานิมมานาะรติโนอาโคอัถาโูปรลนิมมิตา เสเสตเทัสสัทธากายาสัพเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตจุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัตสีโนโมทัมานาอภิกามุงพิกุนังสมิตติงวะนังสัดเถเตเท,เท,เทวัมิกายาสัพเพนานัตตะวน,นิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัททิสาสะหะ <c oughs> ปาวุฒาชาติมักขีลังโอคติน,นะ <c oughs> มะนาสวังทักเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะัสิตาติตังสุพมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะสุนังกุมาโลติดโสจะโสป,ปาคะสมิติงวะนัง สหัสสพันมะโลกานังมหาพัมมาพิติพิติทติพิติทต,ต,ทติอุปป,ปันโนชุต,ติมันโตพิจมากายากาโยยสัสสิโสทัสทัเศทะอิสลาอาคูปัญเจกะวะสะวัตติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปลิวาลิโตเตจะสัพเพอภิกกันตังอกันเตสิทเทสินเทเทวาสพันมะเกมาละเสนาอภิกามิปัจจะกันหัดสะมันที่ยังเอทะคันหัตฐะพันทัตะ,ะลาเคนะ พันทะมัทโวสมันตาปาริวาเลทะมาโวมุนจิทะโกจีนังอิติตันตัฏทะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมหันจะสะลังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมคโคธานะยันยันโตสวิชุโกตะทาโสปัจจุทาวัติสังกุตโทอาศยังวเสตันจะสัพังอภิญยยะววิคิตวานะจักคุมาตัโตอามันตยิสัทถา สาวเกีสารเนรตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชาณทะภิกเวเตจะอาตับปะมะกะลุงสุต,ตวาพุทธสาสารนังวีรตตาลาเหหิเคหิปากามุงเนสังโลมม,มปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาภา,าดยาตีตา ยัสสัโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนสุตาติบทที่หนึ่งบทที่ห้า